ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนะคะประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 จังหวัดสุรินทร์นะคะในลำดับต่อไปนี้นะคะดิฉันขอแนะนำแขกผู้มีเกียรตินะคะที่มาร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดตามโครงการตามลำดับดังนี้นะคะลำดับแรกค่ะท่านกิติชัยเกตวงศาค่ะท่านท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ค่ะท่านนายสัตวแพทย์จรูญวิทย์นพพรรำนะคะหัวหน้ากลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์ผู้แทนจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ นางสาวสิริยาชัยสุริยเขตนะคะผู้แทนจากผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นายอนิรุตสุโทสานะคะผู้แทนจากท่านปลัดจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นายธานีนามม่วงนะคะรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นายชิชัยจารัตน์นะคะผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาท้องถิ่นจากสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นางสาวอัจยาชัยเนตรค่ะ นักส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นชำนาญการพิเศษค่ะ ชัยเกียรติวงศานะคะท่านท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์นะคะขึ้นบนเวทีเพื่อรับคำกล่าวรายงานและเปิดโครงการนะคะและขอเรียนเชิญนางสาวอัญชลีบรรจุสุขนะคะผู้อำนวยการกลุ่มงานบริการสาธารณะท้องถิ่นและประสานงานท้องถิ่นอำเภอกล่าวรายงานตามลำดับเรียนเชิญค่ะ
ค่ะกราบเรียนท่านกิติชัยเกียรติวงศาท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ค่ะดิฉันในนามผู้จัดการฝึกอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการป้องกันควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 จังหวัดสุรินทร์รู้สึกเป็นเกียรติและขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมครั้งนี้นะคะ เนื่องจากสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้บุคลากรเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า วิธีการฉีดยาให้กับสุนัขและแมวอย่างถูกวิธี การเฝ้าระวังป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และเผยแพร่ความรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้า โดยให้ตระหนักถึงความร้ายแรงของโรคพิษสุนัขบ้าอย่างทั่วถึงและถูกวิธี การฝึกอบรมประกอบไปด้วยบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 415 ท่าน ท้องถิ่นอำเภอ รวมทั้งสิ้น 432 ท่าน วิทยากรในการฝึกอบรมครั้งนี้จากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ และองค์การบริหารส่วนตำบลหนองอียอ ซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับการคัดเลือกผลงานที่เป็นเชิงประจักษ์ด้านการป้องกันควบคุมโรค บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว จึงใคร่ขอเรียนเชิญท่าน ได้กรุณากล่าวให้โอวาทและเปิดโครงการ พัฒนาศักยภาพบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการป้องกันควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 จังหวัดสุรินทร์ต่อไปค่ะ
ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านผู้แทน ท่านปศุสัตว์จังหวัดท่านผู้แทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ท่าน ผู้แทนหัวหน้าส่วนท่านผอ.กลุ่มงาน ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะวิทยากรและผู้เข้าร่วม อบรมครับ ก็วันนี้นะครับ ต้อง มีความรู้สึกยินดีที่ได้มาเป็นประธานนะครับในการฝึกอบรมในวันนี้สืบเนื่องจากว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านติดภารกิจนะครับท่านเลยมอบให้ผมนะครับ ท้องถิ่นจังหวัด มาเป็นประธานในการ เปิดการอบรมแทนในวันนี้นะครับ จะเห็นว่าจากคำกล่าว ของท่านผอ.นะครับ จะเห็นว่า โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัย นะครับเป็น ปณิธานของ ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนาวีนะครับหรือที่เราเรียก สั้นๆนะครับว่า ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับ ท่านเองก็มีปณิธานว่า ประเทศไทย จะต้องปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้าและทางการกล่าวในงานจะเห็นว่า สถานการณ์เองเนี่ยใน จังหวัดสุรินทร์เรา ก็ปี 62 เนี่ยเรามีผู้ ซึ่งติด ซึ่งป่วยด้วยโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยได้เสียชีวิตไปจำนวน2ราย ซึ่งนั่นก็ทำให้ในแผนที่ประเทศไทยเนี่ย ในเรื่องของการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยเราก็ขึ้นสีแดงทันที นะครับ จะเห็นว่าในเขตของ เล่าความกลับไปก่อนว่าเมื่อประมาณปี 266 ที่ไปผมก็ลงไปพื้นที่ก็สงสารอยู่นะครับเกิดเหตุจาก เนื่องจากว่า คุณลุงเนี่ย ไม่เอ่ยนามนะคุณลุงเนี่ยไปเอาหมามาอีกจากตำบลหนึ่ง แล้วก็เอามาเลี้ยงไว้ เราก็บอกว่าหมาไม่ได้ฉีดยาเนี่ยบอกว่าหมาเนี่ยเอามาจากตำบลนู้น ตำบลของคุณลุงมีฉีดยาแล้วแต่ตำบลนู้นยังไม่ฉีด เสร็จแล้วเนี่ยหมาก็มาอยู่ตำบลที่ฉีดยาแต่ว่าเนื่องจากว่า ได้มา เขาเรียกอะไรนะขวางหน้าลุงนิดเดียวแล้วก็เลียหน้าประมาณนี้นะจากการ สอบสวนโรคก็ทำให้ลุงคนนี้ ติด เป็นโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งเมื่อเป็นแล้วเนี่ยโรคนี้จะไม่มีทางรักษาหายก็คือ จะต้องเสียชีวิตซึ่งเป็นความเศร้าแล้วเป็นความเศร้าที่เกิดจากความรักสัตว์เองนะครับ จากนั้นมานะครับก็เห็นว่า ในการ ฉีดวัคซีนเนี่ยหลังจากเกิดเหตุเราก็ต้องฉีดตาม แนวทางของในการควบคุมแล้วก็ต้องฉีดรัศมี5 กิโลเมตรนะครับ เราอบรมนี่มาประมาณ3รุ่นแล้วนะครับเพื่อเป็นการต่อยอดและสนับสนุนภารกิจในการฉีดยา ป้องกันพิษสุนัขบ้าในกลุ่มหมาแมวนะครับซึ่ง ลำพังเองเฉพาะเขาเรียกอาสาปศุสัตว์ซึ่งอยู่ในพื้นที่เนี่ย ซึ่งจะมีค่อนข้าง จำกัดนะครับแล้ว และอีกส่วนหนึ่งระยะเวลาในการฉีดเนี่ยมันจะมีจำกัดเพราะเราลงมือทำลงมือฉีดพร้อมกันประมาณเดือนมิถุนายน นะครับ ก็อย่างนี้ถึงเป็นที่มาที่ไปเสร็จแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ย ทราบว่าทางผอ.เองเขาก็ประสานว่าท่านก็จะได้ใบประกาศกับเขาเรียก บัตรใช่ไหมใบอนุญาตฉีดยาหมาแมวนะ ฉีดยาท่านก็สามารถที่จะดำเนินการถ้ามีกรณีที่เกิดขึ้นหรือว่าจะต้องออกไป ดูแลชาวบ้านให้ท้องถิ่นอำเภอด้วยไหมใบฉีด ท้องถิ่นอำเภอด้วยเหรอ ต่อไปท้องถิ่นอำเภอจะต้องมาฉีดยาหมาแมวด้วยใช่ไหม เรื่องเดิมยังไม่จบเลยนะไอ้ คลอดก่อนกำหนดมาใหม่ใช่ไหมหมาแมว เมื่อวานก็ห้องนี้ก็ เป็นเรื่องของเครือข่ายดำเนินการทางยุติธรรมเป็นของ ทางศาล คดีอาญาทุจริตนะครับและประพฤติมิชอบภาค 3เมื่อวานก็ที่นี่ นะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ต่อด้วยว่าวันที่ 30 นะครับทาง ท่านอธิบดีศาล คดีอาญาทุจริตผู้พิชอบ ภาค 3เนี่ยท่านก็เมตตานะครับว่าที่จะจัด คล้ายๆให้ความรู้กับผู้บริหารเพราะเนื่องจากว่า พี่น้องเราเนี่ย ที่เดินสู่กระบวนการ มาที่ศาล คดีอาญาเนี่ยภาค 3เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่า ศาลคดีอาญาทุจริตประพฤติมิชอบภาค 3เนี่ยรับผิดชอบทั้งหมด8 จังหวัดดังนั้นเนี่ยผู้บริหารหรือว่าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ที่กระทำแล้วเนี่ยได้ส่งมาที่ศาลเนี่ยค่อนข้างจะเยอะท่านก็เลยมีดำริว่าท่านอยากจะให้ความรู้ นอกจากมีการฝึกอบรมโดยตรงที่ห้องนี้แล้วนะครับเราก็จะถ่ายทอดให้อีก7 จังหวัด 7 จังหวัดทั้งท่านผู้บริหารหรือองค์กรปกครองอื่นท่านจะเข้าร่วมแต่ว่าจะไม่สะดวกสำหรับท่านที่จะมีประเด็นถาม ได้พูดคุยกับท่านแล้วว่า ท่านอยากจะเชิญท่านอธิบดี อัยการ ศาลคดีอาญาหรือภาค 3นะครับมีท่านอธิบดีศาลมีปปช.นะครับมี ตำรวจทางผู้การแล้วก็มี ตัวแทนสภาทนายความที่จะเป็น นายกเลยมั้งมา พรุ่งนี้จะเป็นช่วงไม่ใช่วันที่ 30นะครับก็จะเป็นช่วงบ่ายก็ฝากประชาสัมพันธ์ท่านนะครับเป็นโครงการที่ทางศาลท่านได้เมตตา กับพวกเรานะครับ เมื่อเกิดเรื่องเกิดราวแล้ว มันก็ไม่ควร นะครับหลายเรื่องที่คาอยู่ที่ศาลก็หลายเรื่องอยู่นะครับรวมทั้งผู้บริหารหรือพนักงานที่โดนบังคับ รับฟ้องที่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็หลายท่านอยู่นะครับมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ก็ต้องน้อมรับเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะครับสำหรับโครงการในวันนี้นะครับ ก็ขอนำเรียนเราว่า ส่วนหนึ่งนะครับท่านผู้บริหารเองนะครับท่านก็จะมีความคล่องตัวนะครับในการที่เมื่อถึงกำหนดในการที่จะต้องออกฉีดยาท่านก็สามารถที่จะจัดและประสานกับหน่วยของทางปศุสัตว์ก็คืออาสาปศุสัตว์ในพื้นที่ร่วมกันลง ฉีดยาให้เสร็จภายในกำหนดนะครับ สองนะครับ ท่านเองนะครับที่อยู่ในพื้นที่เมื่อเกิดกรณีเกิดขึ้นเนี่ย อย่างเคสที่ผมนำเรียนเมื่อตอนต้นว่าถ้าเกิดกรณีที่มี หัวบวก หรือมีคนตาย เนี่ยก็คือ ท่านก็ต้องขีดรัศมี5 กิโลเมตร นะครับตาม นะครับนั่นรวมกับท่านเองเนี่ยท่านนายกท่านจะรู้ในนี้ไม่มาเปล่าไม่รู้นะท่านก็จะรู้ว่าพอเกิดขึ้นเนี่ยท่านจะเหนื่อยมากทั้ง ปศุสัตว์ท่านก็จะลงมาสอบสวนโรค นะครับก็จะมีวงกว้างออกไปแล้วท่านก็จะมีคอยดูแลคอยให้ข้อมูลนะครับอันนี้ ก็เป็นห่วงนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่เราเนี่ย มันติดชายแดน ที่ไม่มีทางกั้นนะครับก็คือเราเป็นพื้นดิน ก็ไม่รู้ว่า สุนัขเนี่ยมันข้ามไปข้ามมาแล้วก็ไม่รู้ว่าติดมาจากไหนนะครับ ทั้งที่มันหายไปแล้วก็โผล่ขึ้นมาได้ก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันมาจากไหน นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทาง สำนักงานท้องถิ่นสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเองแล้วก็ สำนักงานปศุสัตว์นะครับโดยท่านปศุสัตว์ก็ได้นำเป็นหารือกันว่า เราสุรินทร์หน้า หนึ่งขีดให้ผ่านห่วงเวลานะครับ สอง เนื่องจากมันไม่ปรากฏแล้วตั้งแต่ปี66นะครับปี66สุดท้ายมา61 68ไม่มีแต่ยังมีหัวบวกอยู่นะวันนั้น <laughs> นะครับยังมีหัวที่ไปพบหัวบวกอยู่ นะครับไม่ได้หมายความว่ามันหายครับแต่ว่ามันยังไม่ปรากฏแต่มีสัตว์ที่มาตรวจมีหัวบวกอยู่ นะครับก็นำเรียนข้อมูลท่านนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทางหน่วยงานภาคีเครือข่ายไม่ว่าทาง ปศุสัตว์เอง ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับทีมงานนะครับซึ่งท่านได้ความอนุเคราะห์พวกเราในการมาเป็นวิทยากร มา ชี้แนะชี้นำพวกเราในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่นะครับวันนี้ ครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับผมขออนุญาตเปิดประชุมโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการป้องกันควบคุม โรคพิษสุนัขบ้าภายใต้โครงการ สัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้าตามปณิธาน ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวัสดิวัฒน์วรขัตติยราชนารี ประจำปีงบประมาณ 2568 จังหวัดสุรินทร์ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณ ท่านกิติชัยเกตวงศาท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะในลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรตินะคะร่วมถ่ายภาพกับผู้เข้ารับการอบรมด้านหน้าเวทีด้านล่างนะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
คนท้องถิ่นมาฟรีแต่ไม่ค่อยมา จริง วันนั้นอบรมของไหนฟรีก็ไม่ค่อยมา ไม่มาฟรี ไม่มาฟรี
คนไล่แล้ว มีหัวใจอะไรอีกไหมครับ โอเคครับ
ค่ะขอบคุณท่านผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆในจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดในวันนี้นะคะขอขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ไม่มี เขามันรู้ไง มันก็ร้องเรียนไง มันร้องเรียนอย่างนั้นแหละ
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะเราก็จะมาพบกับท่านวิทยากรนะคะจากตัวแทนจากสาธารณสุขจังหวัดนะคะท่านโสภิตาเหมาะหมายนะคะซึ่งจะเป็นวิทยากรบรรยายต่อจากนี้นะคะ ค่ะขอขอบคุณท่านกิติชัยเกียรติวงศานะคะท่านท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างสูงนะคะและก็ท่านพัฒนาการจังหวัดสุรินทร์นะคะท่าน นางชุติมาบุญประเสริฐศิษย์นะคะท่านพัฒนาการจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะที่มาร่วมพิธีเปิดในวันนี้นะคะลำดับต่อไปนี้นะคะดิฉันก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านโสภิตานะคะเหมาะหมายนะคะผู้แทนจากสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์นะคะให้ความรู้ต่อได้เลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะก็สวัสดีอีกรอบนะคะ ซึ่งประเด็นเรื่องวัคซีนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยอะค่ะซึ่งถ้าอปท.แต่ละที่อะค่ะถ้าไปฉีดวัคซีนแล้ว ก็ต้องดูคุณภาพของวัคซีนด้วยค่ะถ้าเราฉีดวัคซีนเข้าไปในตัวสัตว์แล้ววัคซีนเราไม่ได้คุณภาพใช่ไหมคะก็เหมือนว่าฉีดน้ำเปล่าเข้าตัวสัตว์ไม่มีผลในการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ ซึ่ง วัคซีนเนี่ยเราจะต้องดูตั้งแต่การขนส่งนะคะการเก็บเนาะและอุปกรณ์ในการเก็บแล้วก็เมื่อมีเหตุการณ์ผิดปกติเราจะต้องแก้ไขยังไงได้บ้างนะคะ ซึ่งเนื้อหาค่ะก็ เราจะมีสองส่วนด้วยกันก็คือวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์แล้วก็ระบบลูกโซ่ความเย็นของวัคซีนนะคะ นี้เราไม่ได้เราเบรกแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ทีนี้ วัคซีน โรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์เนี่ยค่ะ วัคซีนเป็นชีววัตถุที่ผลิตจากเชื้อโรคนะคะ ผลิตจากเชื้อไวรัสนะคะซึ่งตัวเชื้อนี้จะต้อง ถูกทำให้ไม่สามารถก่อโรคได้แล้วก็เพื่อนำมากระตุ้นร่างกายให้สร้างภูมิคุ้มกันโรคนะคะ ซึ่งวัคซีนนี้จะเป็นเชื้อตายค่ะถ้าเชื้อเป็นเป็นยังไงคะเราก็เป็นถูกไหมคะเพราะฉะนั้น วัคซีนจะต้องเป็นเชื้อตายค่ะ ทีนี้วัคซีนนะคะมีความไวต่อความร้อนความเย็นและก็แสงมากนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราออกฉีดวัคซีนในสัตว์เราจะต้องดูแลไม่ให้เจอความร้อนหรือโดนแสงก็จะทำให้วัคซีนเสื่อมคุณภาพได้ แล้วเพราะฉะนั้นการเก็บวัคซีนเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม ซึ่งอุณหภูมิที่เหมาะสมเท่าไหร่คะทราบไหมคะ อุณหภูมิเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ 2-8 องศาเซลเซียสค่ะ ไม่ทราบว่าเราเห็นวัคซีนไหมเป็นสีอะไรคะวัคซีน เป็นสีอะไรคะ ชมพูบางที่มีสีขาวไหมคะ เป็นได้ทั้งสองแบบนะคะแล้วแต่ บริษัทที่เราซื้อถูกไหมคะก็คือเป็นลักษณะเป็นสีน้ำชมพูอมแดงมีตะกอนขุ่นขาวแล้วก็แบบเป็นน้ำสีขาวขุ่นก็มีนะคะ ซึ่งคุณลักษณะของวัคซีนก็คือผลิตจากเชื้อไวรัสพิษสุนัขบ้า ที่เพาะเลี้ยงจากเนื้อเยื่อนะคะเป็นวัคซีนเชื้อตายค่ะแล้วก็ ต้องขึ้นทะเบียนต้องได้รับอนุญาตจากอย.ด้วยนะคะ และที่สำคัญก็แต่ละที่ซื้อแบบไหนคะแบบบรรจุ แบบ ขวดเดียวหรือบรรจุหลายๆแล้วก็ เขาเรียกอะไรมาดองแล้วเอาไปฉีดส่วนใหญ่จะเป็น single dose ใช่ไหมคะ single dose จะสะดวกอะค่ะเพราะว่าเวลาเราใช้เราฉีดเป็นรายตัวรายตัวเลยเนาะ มีใครมีที่ไหนแบบลักษณะเป็นรวมบ้างไหมคะมีไหมเขาเรียก multiple dose นะคะ มันจะมีบรรจุแบบ1ขวด1 ml กับ1ขวด10 ml เนาะแต่ว่าเพื่อความสะดวกส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะ1ขวด1 ml เนาะหรือว่าเขาเรียก single dose นะคะ ทีนี้ วัคซีนชนิดนั้นนะคะต้องมีเขาเรียกอะไรมีคุณสมบัติที่
แล้วก็เวลาออกแผนไปฉีดเนาะไม่ตรงกันมันก็ลำบากไงเดี๋ยวอาสาปศุสัตว์ก็บอกว่าวันนี้ผมยังไม่ว่างนะครับพอดีผมจะไปอะไรนะไปผสมกลวยไปช่วยหมอผสมกลวยอยู่นี่นะ ทำหมัน หมอน้อยในการทำหมัน นี่ดิ ทำแต่คน หมอคนกับทำหมอคนกับทำหมาไม่เอาอะไร จะบนเป็นของใหญ่เลยบนของน้อยๆนะลูกพี่
ทุกวันนี้ก็เห็นแต่ของน้อยเลย
เสร็จแล้ว
จะไปไหม
ยัง
อยากกินเบียร์มากกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมา การเสียเนาะ ของเจ้า80คนมากกว่าถึง80สิ
บอกินฟรีอยู่ฟรีแถมเงินค่ารถกลับบ้าน
ไม่เขาได้ใบ เขาออกใบให้ แล้ว คือเขา ไม่จะมี เรามันฉีดได้แต่ว่ามันฉีดไม่ถูก
ก็จริงเขาเข้ามาแล้วมันได้ใบก็ไปทำต่อได้ ใครก็อยากทำแต่ไอ้ที่มาเสียตังค์คืออบตเสีย
อบตเสีย
มาแล้วตัวเองได้ประโยชน์ไม่ใช่อบตได้ประโยชน์ คนเท่าไหร่